สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vigo นะฮะ เป็น Vigo Cab นะครับ อัปเกรดระบบด้วยการติดตั้งจอ Android นะครับ พร้อมกับ Power สี่ Channel นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะฮะ ติดตั้ง SubBox จาก เอ ดี Audio ฮะ นี่ครับ ลำโพงประตูหน้าลงที่เดิมนะครับ ใช้ลำโพงจากค่าย Actison นะครับ ตัวนี้ครับ Tweeter เป็น Tweeter จานนะครับ ลงในแผงประตูแบบนี้ฮะ ง่ายๆเลยนะครับ แผงประตูทำการ damp นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้นะครับ ปรับปรุงเสียงด้วย Preamp เจ็ด band ฮะ แบบนี้ครับ ทำความถี่ต่ำนะครับด้วย เอ ดี Audio ฮะ SubBox ขนาด แปด นิ้วฮะ ลงที่เดิมทั้งหมดนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดชอบแบบแนวเรียบร้อยนะฮะ เน้นแต่เสียงนะครับ ไม่เน้นโชว์ของนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage ครับ นี่ครับ SubBox ขนาด แปด นิ้วครับจาก เอ ดี Audio Power ก็เช่นเดียวกันนะครับ จากค่าย เอ ดี Audio เช่นกันครับ ตัวนี้ สี่ Channel ห้าร้อย วัตต์ครับ งานเข้าสายเก็บสายเรียบร้อยครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับพี่น้องท่านใดใช้ Toyota Vigo นะฮะ สนใจที่จะติดตั้งสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ